Hello, I'm Paul. Today I'm gonna be telling you how I got almost a hundred in CU-TEP. If you're ready, let's go! การสอบ CU-TEP นะคะก็จะแบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกัน ซึ่งแต่ละ part เนี่ยคะแนนก็จะไม่เท่ากันด้วยนะ อย่าง part listening ก็จะมี สามสิบ คะแนน reading หกสิบ คะแนน และก็ writing สามสิบ คะแนน ทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน ตอนนั้นเนี่ยพอได้ เก้าสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งคะแนนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปกองที่ part reading เยอะมากๆ ตอนสอบเนี่ยเขาก็จะเปิดเทปรอบเดียวยาวๆเลย ซึ่งก็จะมีส่วนที่เป็น conver มีคนพูด สอง คน แล้วก็ส่วนที่เป็น lecture มีคนพูดยาวๆ ส่วนที่เป็น conver เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบเล่นเรื่อง idiom อย่างเช่น It costs an arm and a leg เขาก็มักจะถามว่าของชิ้นนี้ราคาเป็นยังไง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบมีตัวเลือกหลอกมาเสมอเลย อย่างเช่น you have to cut your leg to buy it ถ้าเจอแบบนี้นะ ให้รีบตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันตรงเกินไป อันนี้เป็นสำนวนที่แปลว่า it's expensive ตอนสอบพออ่านหนังสือ CU-TEP ของจุฬาเลยเล่มนี้ ซึ่งหนังสือนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สอง เล่มด้วยกัน แล้วแต่ละเล่มเนี่ยก็จะมีแนวข้อสอบที่เหมือนจริงมากๆเลย อย่างเล่มแรกเนี่ยก็จะมีเนื้อหาด้วยนะ เป็นเนื้อหา grammar ที่ใช้ตอบใน part error หรือว่า writing แล้วก็เล่มที่สองเนี่ยก็จะมี idiom ทั้งนั้นเลย ซึ่งพอก็จะอ่านเล่มนี้แหละ อย่างข้อไหนที่ไม่ทันจริงๆเนี่ยก็ให้เราลืมไปให้หมดเลยนะ อาจจะเขียน keyword ไว้ก่อน แล้วก็ สิบ นาทีสุดท้ายน่ะค่อยมาคิด ให้เราอะโฟกัสที่ข้อต่อไปก่อน ทีนี้เนี่ยในส่วนของ part ที่มีคนพูดยาวๆ อันเนี้ยก็ต้องใช้เทคนิคการฟังล้วนแล้ว ซึ่งพอเนี่ยก็มีเทคนิคการฟังจากประสบการณ์ตรงของตัวเองมาแนะนำให้ทุกคนฟังค่ะ ง่ายสุดเลยก็เริ่มจากการฟังเพลงภาษาอังกฤษก่อน โดยที่เราก็จะเปิดเนื้อไปด้วย แล้วก็จะได้ดูว่าเขาออกเสียงยังไง แล้วบางทีเนี่ยพอเราฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราอาจจะอยากร้องตามด้วย มันก็เป็นการฝึก pronunciation ได้อีกนะ ต่อมาเราก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อยเป็นการดูการ์ตูนหรือว่าดูแอนิเมชัน พวกเนี้ยเขาจะทำมาให้สำหรับเด็กดูก็จะฟังง่ายมากๆอยู่แล้ว อย่างเรื่องแรกที่พอดูเนี่ยแบบไม่มีซับเลยก็คือเรื่อง The Croods อันเนี้ยคือเสียงพากย์ฟังง่ายมากๆ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือด้วยความที่เขาทำมาให้เด็ก แล้วเสียงพูดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะเป็นคำๆแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำจนเกินไป จนอาจจะใช้ไม่ได้จริงในชีวิตจริงนะ ถ้าอยากฝึกฟังแบบ advance ขึ้นเนี่ย พอก็แนะนำเป็นการดูคลิปใน YouTube เลย อย่างเช่นพวกรายการ Reality Show ต่างๆ ที่มีคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาอยู่ อย่างพอเนี่ยชอบดู Asian's Next Top Model อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนเอเชียทั้งหมดเลย และเขาจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ซึ่งเขาเนี่ยก็จะเลือกใช้คำศัพท์ที่ง่าย แล้วก็ใช้ในการสื่อสารได้จริงๆ สำเนียงเขาก็จะฟังง่ายด้วย แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือสำเนียงไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่
พอเราเริ่มคล่องแล้ว ก็ดูคลิปของฝรั่งได้เลยตามที่เราสนใจ อย่างบางคนชอบดู cast เกม ทำอาหาร comedy ก็ติดตามเอาไว้เลย พยายามให้ตัวเองคุ้นชินกับภาษาอังกฤษเยอะๆ
สำหรับ part reading ตอนสอบพอรู้สึกว่าเวลาน้อยมากๆเลยอะคือมันแค่ข้อละประมาณ หนึ่ง นาทีเอง แล้วแต่ละ passage เนี่ยก็ยาวมากๆเลย ใน part เนี้ยเราก็ต้องรีบทำหน่อย เพราะว่าไม่งั้นอะก็อาจจะไม่ทันได้ ก็อย่างข้อแรกๆเนี่ย มันจะเป็นพวก passage สั้นๆ ก็ควรจะอ่านทำความเข้าใจให้หมดเลย แล้วก็ตอบ ส่วนที่เป็นบทความยาวๆเนี่ย อันนี้ถ้าใครฝึกทำบ่อยๆ ก็อาจจะชินแล้วก็ทำทันนะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังทำได้ช้าอยู่เนี่ย พอก็มีเทคนิคมาแนะนำค่ะ
ตอนแรกสุดเลยพอก็จะไปอ่านที่คำถามก่อน ซึ่งคำถามข้อแรกส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพรวมของทั้งบทความ อันนี้เราก็ต้องอ่านทั้งหมดถึงจะตอบได้ เพราะงั้นก็ข้ามไปก่อนเลย แล้วพอก็จะไปดูคำถามข้อต่อไป แล้วก็หา keyword จากคำถาม แล้วก็รีบไปดูที่บทความ พอเราทำถึงข้อสุดท้ายแล้ว ทีนี้เราก็พอจะรู้เรื่องราวคร่าวๆ ก็ย้อนกลับไปดูคำถามข้อแรก เลือกข้อที่ครอบคลุมที่สุด ไม่เจาะจงเกินไป เวลาทำพวกข้อสอบ reading เนี่ย กระดาษพอจะเละมาก เพราะว่าวงเต็มไปหมดเลย
สำหรับ part error หรือว่า writing พอแนะนำเล่มนี้เลยค่ะ อันนี้นะก็คือจะมีแบบฝึกหัดเยอะมากๆ แล้วก็มีการแบ่งหมวดหมู่ด้วย คือเราจะสามารถฝึกทำได้จนคล่องเลย อย่างที่เขาชอบเล่นมากที่สุดเลยเนี่ย ก็จะเป็นเรื่อง word form อย่างเช่น electricity อันเนี้ยเป็นคำนาม electrician เป็นคำนามเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคน electrocute อันนี้เป็น verb electrical อันนี้เป็น adjective electrically อันนี้เป็น adverb เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราก็ต้องดูให้ออกก่อนว่าในประโยคนี้เนี่ยส่วนไหนเป็น subject อันไหนเป็น verb อันไหนเป็น object ต่อมาที่ชอบออกเลยก็คือเรื่อง verb อันเนี้ยเราก็ต้องแยกให้ออกก่อนว่า ประธานเป็นเอกพจน์ หรือว่าพหูพจน์ แล้วก็มีเรื่อง tense ด้วย อันนี้สำคัญมากๆเลย ก็ต้องดูจากคำบ่งเวลา พวก word order เนี่ยก็เจอบ่อยนะ อย่างเช่น where is it กับ tell me where it is อย่างสองอันเนี้ยก็คือต้องระวังดีๆเลย แล้วก็มีเรื่อง parallel structure อย่างเช่น ถ้าข้างหน้าเป็นคำนาม ข้างหลังก็ต้องเป็นคำนาม ข้างหน้าเป็น adjective ข้างหลังก็ต้องเป็น adjective เช่น beauty and danger ไม่ใช่ beauty and dangerous นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของคำศัพท์ค่ะ อย่างพอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบท่องคำศัพท์เลย เพราะว่ามันเยอะแล้วมันก็จำไม่ได้อะส่วนใหญ่เนี่ยพอก็จะได้พวกคำศัพท์มาจากการเล่นเกมค่ะ อย่างเช่นเกม Minecraft อย่างเงี้ยเราก็จะได้คำศัพท์ที่เป็นประเภท material ดังนั้นถ้าใครที่อยากเพิ่มคลังคำศัพท์ของตัวเองเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของภาษาอังกฤษเยอะๆ อย่างเช่นการเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง แล้วส่วนตัวพอคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแปลภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยให้ได้เป๊ะๆ แต่ขอแค่รู้ว่าไอ้คำศัพท์คำนี้มันคืออะไร มันหมายถึงอะไรก็พอแล้ว และนี่ก็เป็นเทคนิคทั้งหมดที่พอใช้ตอนสอบ CU-TEP ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครเนี่ย ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามช่อง Paulcyns ด้วยนะคะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ